อยู่บ่น้อมันเฮ็ดไปเฮ็ดเวียกจังไดบ่ล่ะอาจารย์
นะโอ้
วู้
โอ้
ใช่ล่ะ
พูดอะไรล่ะ
โอ้ยเนาะ
ดีเลย
<laughs> จ๊ะเอ
อะไรล่ะ
<laughs> อันนี้
โอ้มาดีมาดีมาดี
เฮ็ดหยังน้อบ่เนาะ
โอ้ยกำลังทศกัณฐ์เบียดอยู่
มีหยังทศกัณฐ์เบ็ดอ่ะ
ยักษ์
โอ้ยแต่มันคักพอแน่เนาะ ปวดดึกโอ้ย
มามาจะใส่เลย
โอ้ยก็มาในบ้านปลาก็เลยเกิดฮอดอ้ายฮอดปีฮอดครูบาอาจารย์นี่ล่ะ
เออ
ขึ้นพ่อนะ
เอา
ว่ากระติกน้ำบ่มีก็เลยได้กระติกน้ำมาฝาก
โอ้ยมันใจดีถ้าเอา ก็พอดีละก็บ่นั่นดอกได้มาจะใส่ละก็ทิ้งซื้อมาสิ
<laughs> บ่แล้ว
มาจะใส่
ย่างมาทั้งวัดนั่นไก่เมียมามันตั้งเมื่อก็เลยถือมาเลย
ฮะ นั่นก็
<laughs> มันตั้งอยู่ข้างเมมเลยก็เลยถือมา คือบอกว่าอาจารย์ว่ามีติ๊กใส่สะดอก
ปอบมึงเอ้ยเขาไปไปเผาผีจนไหม
เออกันนั่นแหละเขาบ่มีคนในคนนี้ บ่มี มีแต่เต่าควนหุ่มหุ่มอยู่
โอ้ยเพชร เอาจอกมากินน้ำจังหวะเนี่ย
ว่าว่าว่าบ่ต้อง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 
ฮะ
บ่ต้องบ่ต้องได้มาอยู่
ฮะ
ได้มาอยู่นี่เด้
เอาเราได้มาอยู่เราได้มาอยู่
นี่เออได้มาพร้อมนี่ดิน้ำแข็งกับมีพร้อม <laughs>
อันนี้ก็เอามาแต่ใส่เนี่ย
มันจะต่างเมี่ยมเหมือนกันนะ ตั้งเฮี้ยงกันต้องลอง
โอ้ยเนาะ
จั <laughs> งสิแล้วไปใส่มาใส่กับว่าคือกันน้ำแข็งกับยุหันนะ
ไม่ไม่ทีเนี่ย
ไม่ไม่เด้อ ว่าเป็นหยังดอกเด็กหน่อยเพราะท่านได้ลงลุยดอก <laughs> ไปใส่ว่ากับผู้ใดกับว่าคือมาหาหาพี่เลยไอ้เลย
อืม
อืมเขาไปทางไหนเขาก็บ่ค่อยบ่นำนะ
โอ้
อืมกันมานี่ใครแน่
เอาคนเฮาเอาเอ้ยจะไปรังเกียจเดียดฉันก็
อืม
ถือเกียรติถือยศมันก็บ่ดี
ยังท่านแนว
เมาเฮาก็บ่ไปหาอาละวาดผู้ใดดอก
แม่นก็จังจะมาหาอายหาพี่นี่ล่ะ
อืม
ก็ เพียงมาจะเลย <laughs> ก็ยัง จังใจเลยเป็น
ฮ่าน้องนุ่งว่าของโหสิแล้วมันจะแหละ
มันเบิ่งเบิ่งกันตั้งเก้าตั้งหลังเลยไอ้พี่
หืมตั้งจังได๋
โอ้ยเป็นเป็นพองพองใสๆเป็น บ้า ว่ามันผู้หนึ่งแล้ว
แม่น อันนี้แม่นว่าบ่ได้ย่องเลยบ่
บ่ได้ย่องเลยนี่
ว้าย
โอ้ยพ่อเบิ่งให้ว่าย่างน้ำกันนี่เขาที่ว่าเป็นน้องผมผู้เดียวเลย
โอ้นั่นน่ะเขาว่า
เออ
มันเออมันก็อันนี้มันก็จังได๋ล่ะเว้ยไปใส่เขาก็ท่วงอยู่ดอก
กับเพื่อสุขภาพเนาะ
อันพี่ แม่แม่
บุ้ย
เอาอัน
พูดอ่ะ
เรามาจะกวดหน่อยแน่ละ
ฮะ
เราเรา
ไม่ยังก่อน
ก็เลี้ยงเอาอบตจากมือกันนะ
บุ้ยสิบปีมานี่ศาสตร์ไม่เคยบอกเลี้ยงเอาเบ้ยพี่นั่งกับใจดี
อันนี้ถือว่าเลี้ยงน้องนุ่งเด้อ
โอ้ยยังทีเดียวจังทีละกันบ่ให้มาหาอายหาไส้สิมาหาไผมันบ่จันเอา
บ่ให้บ่ให้ซื้อดอก
โอ้ยเนาะ
เขาสิแพงให้เจ้าเด้อถือว่าเจ้านี่เว้าเข้าหูข่อยแห้งเลยมื้อนี้ ก็สิสิแพงให้น้องนุ่งซะเด้
เออสิบปีมานี่สัตว์บ่เคยเห็นถือขวดเหล้าจังเที่ย
บ่เคยเด้บ่เคย
เออบ่
มื้อนี้นี่ถือโอกาสว่ามาสังสรรค์กับน้องนุ่งสิถือโอกาส เป็นผู้แพงเราให้น้องนุ่ง
ก็แต่พ่อเมื่อคืนนี่ฝันดีเนาะ
ฮะ
เมื่อคืนนี่ฝันดีดี
เอามาดิเจ้าแพงให้ข่อยเนี่ย
เอ้ยเนาะไอ้เนาะ
มันจังคือคนหากันตัว
เนาะ ก็เอาแบบไหนแบบโอโอบ่
เออนั่นละนั่นละนั่นละเออนั่น
เนาะไอ้เนาะโอ้ยขอบคุณหลายเด้อไอ้เอ้ย
คนเฮาเอา ไปใส่เนี่ยมันจังได๋ก็เฮาก็จะถีบกัน
อืมอืม
ถามข้าวถามข้าว
ครับ
มีหยังก็เจ้าต้องหากันตัว
อืมโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้ออ่ะเด้ออ่ะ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 ชน
ไอ้ เออเอาซะก่อนเถอะข่อยบ่เคยกินหยังกิน
โอ้ สุดยอด เธอนี่บ่เคยทำให้ผิดหวังเลย
โอ้ฮ้อนท้องวาบวาบเอา
เออเออ นี่นะ กันสันเขาสิ ว่าเราเป็นผู้ซื่อสัตย์บ่เนาะ
ข้อยก็เห็นแต่น้องแต่นุ่งนี่ล่ะเที่ยวมาหาข่อยประจำ
เออก็นำกันเนาะอันเนาะมันจังสิบ่เสียเปรียบกันเนาะ
บางครั้งบางคราวนี่อ้ายพี่ว่าบ่ม่วนก็อย่าถือสาเด้อ
อืม บ่เฮ้ยบ่เป็นหยังอ้ายเอ้ย
คนเฮามันอยู่ร่วมโลกกันบ่พอร้อยปีหรอกอ้าว
เออ <laughs> โอ้
เอาอีหลีเด้อบ่แม่นโพดเด้
โอ้ เอ้ย
เออ โอ้เลียดขึ้นหน้าแล้วบ่
ผู้ดีทั้งทั้งสุขภาพดีทั้งหน้าตาดีใจดีตั้งหากด้วย <laughs> นี่ละอันนี้แนวดีๆกันแนะนำน้องแนะนำน้อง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 
แม่นว่าเอา เอ้ย
อ่ะชนชนชน
ส่วนเจียตำจอก
เอ่อ
อืมเนี่ย
อุบัติเหตุอุบัติเหตุ
เรื่องอุบัติเหตุ
ชนชน
โอ้ มีหมวกเนาะ
<laughs>
จังที่ไรแล้วก็กินกินเราไม่มันความคิดขว้างเรา
อืมให้มันหันหน้าหน้ามันแห่งกว้างคือมันว่าเนาะ
ง้อควายบืดอยาก
อืมเราก็บ่อยากแล้ว
เขาอยู่เราเตรียมล้นรังสาง ดีใจหมู่พวกน้องลงมาหา
อืม ห่วยก็บ่มานี่สิไปไสกันบ่เพิ่นก็บ่ถือว่า เป็นผู้ หลักผู้ใหญ่ได้เกิดพร้อมกันสิผูกเสี่ยวบ่ได้
อยากไปเที่ยวเขาห้องบ่ได้เลยหมอได้
เอา ฮะ
อยากไปเที่ยวเขาห้องก็เราเดินเดินหลนแล้วได้
เออ
ใช่ล่ะ
เออว่า
โอ้เนี่ยนั่นนั่นนั่น
โอเค โอเค
ตัวเป็นนี่ตัวตัวเป็นเสี่ยวเขาเขาเลย
เออเพื่อฮักเพื่อนแพงแล้ว
เฮ้ยละหม้อเรามันนำไหลไฟสว่างไงครับ
เออ
ว่ามาขึ้นขึ้นแล้วเริ่มคนเลยนี่
เฮ้ยอย่าให้อย่าให้กันบ่เพื่อนอย่าให้
อดีตเก่าๆความเก่าความหลังว่ากูเลยเนาะ
เออ
จะให้กูกินแต่โดนบุญนะ
เออ
เรา จะก็มันจะมองเด็กอะไร
อืม
เออเออนั่นจะมาก็จะ
เออเอา
โอ้ย
จะคุยกันเล่า โอ้ย เออ โอ้จนวันหลับเว้ย เอ้ย เอ้ย หมอ เสี่ยว เพื่อน เพื่อน เอ้ยลูกหมอ ลูกบุก
ไม่ นั่นเติบตัวเลยไหมโอ้นั่นตัวโดนเติบตัวเลยไหม
ว่า เออ เป็นไงเพื่อน
หมดกัน เพื่อนไทย
เพื่อนสหายเกิดเอาเจ้าโจรดัวมัน
มาหาเพื่อนหาเจ้าแต้มแก้เตะดังจังหวะนี่
เอาวางสันรอบอ่ะเนาะ
ว่าให้มีมารยาทด้วยล่ะ
เอา
พอมึงเลยนี่มึงนี่มันเจียวเจียวจังไหน
งงเลยงงเลยบัด
ห้องอย่าง
ตัวบัดวันแวว่าเป็นหมู่เป็นเซี่ยวกัน
เซียวใส่เลยเนี่ยเขาเอาเราให้กินกับผลดีเพ่งถึงมาแต้มแก้เพียมเพียมเพียมมามที
เอา
โอ้หมาตัวนี้ไหม
วางสันเนาะบัดเนาะ
เลี้ยงเกียร์ดีพอแห้งเนี่ยมาหาเงินเซียวเงินหมอมันไหม
เอาคือบ่บอกคือเก่าเนาะบัดเนาะ
นี่เสียมารยาทปะนี่ไม่เกิดเป็นคนมาน่ะ ซื้อเราซะแตกเนี่ยบอกไปทัวร์แล้วไหม นี่เมียนบ้านอยู่ไสหนีไปหาบ้านหาซองปุ่น นี่มาเอินกูเซียวกูหมอเลยรุ่นพร้อมเลยเนี่ย เต็มตกคุณเลยเนี่ยนี่ไม่ได้พอดีๆได้
เอา ไปแล้วก็วางสันเนาะบัดเนาะ
มึงจะเป็นเซียวเป็นเซียวมึงมาจะใส่
ว่า
หนีไปหาบ้านหาเห็ดหาสั่งกับลูกกับเมียมึงพุ่น
เว้ย วางสันเนาะมัน โอ้ย ช่วงมาเราเป็นจังหนึ่งมันเมามาเราเป็นจังหนึ่ง ฮู้ บ่เขาเลี้ยงบ่รู้เลี้ยงเลยข่อย ไปเด้อขันไปเด้อไปเด้ออ้ายเด้อขันเด้อ
รถบ่ต้องมาสั่งดอกแต้มแก
ไป